สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน สวัสดีแฟนๆชาว YouTube สบายดีไปยังพี่น้องทางฝั่งลาวและกับฝั่งไทยสุผู้สุคน เมิดสมองสบอนเด้อครับเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโลดคือเก่าครับ พิกัดก็อยู่ที่โคกหนองนาบ่าวนิพนธ์คำตะกร้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ช่างโลดได้ทำการยาแนวกระเบื้องครับ ยาแนวกระเบื้องเสร็จแล้วก็ ช่วงบ่ายก็ เฮ็ดเคาน์เตอร์ซิงค์ต่อครับพี่น้อง วิธีการและขั้นตอนทำจั่งใด เดี๋ยวช่างโลดสิพาไปชมครับ โอ้โห นี่ครับ ทีนี้เฮากะ ยึดเลยเนาะ สกรูดำเลย อันนี้ก็ทำจากเหล็กซีลายเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เหล็กซีลายครับ นี่ครับ ความสูงก็อยู่ที่ 80 เซนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ยึดเข้ากับ ผนังปูนแบบนี้เนาะครับเนาะ วิ่งยาวมา มีขาไม้ไผ่ค้ำครับ มีวัสดุตัวใดก็ใช้ตัวนั้นเด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่สะดวกเด้อ อันนี้บ่าวนิพนธ์เพิ่นมีไม้ไผ่ครับ ก็เลยตัดไม้ไผ่มาค้ำเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพี่น้อง นี่ครับ ยึดด้วยสกรูดำเนาะพี่น้องเนาะ ขันด้านบนนี่ก็สิ ใส่ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ยึดสกรูดำแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้
ถอยลืมหมดเลยเนาะ ถอยตรงเสาออกนะ
แม่น
คือเอายิงกันถอยไงนะ
<laughs> มื้อนี้ช่างโหน่งมาครับพี่น้อง โอ้ หลังจากห่างหายไปเมื่อวานนี้
มัน
เมื่อวานเพิ่นพักผ่อนครับ นอนเต็มที่ครับพี่น้อง
ฝนตกครับ
คือว่าแหละเนาะ วัยกำลังกินกำลังนอนครับ <laughs> โอ้ นี่ครับ โอ้ คือแม่น กะสิ แข็งแรงครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ลืมตัวหนึ่ง อ๋อ
ดีเนาะ
<laughs> นั่นแหละ
ตัวนี้
ตัวนี้แหละตัวยึดให้มันแข็ง
มันแข็งแรงเนาะ
นี่ แมน โอ้ บาดนี้ก็สิใส่ แผ่นมาปูครับพี่น้อง ก็สิตัดแผ่น ยิปซัมนี่ครับ มีเศษแผ่นยิปซัมที่เหลือมาจากเอ็ดฟ้าครับพี่น้อง เหลือมาจากเอ็ดฟ้าบ้านหลังนั้นเนาะ ก็สินำมาใส่ประโยชน์ตรงนี้ครับ มีวัสดุอันใดก็ใส่อันนั้นเด้อพี่น้องเด้อเพื่อความสะดวกเรียบง่ายกะ ช่างโดดก็เลือกใส่แผ่นยิปซัมครับ รับน้ำหนักได้คือกันครับพี่น้อง บ่ว่าใส่เอ็ดตาฟ้าได้อย่างเดียวได้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาทำเป็นไม้แบบก็ได้ครับ <laughs> คุ้มค่าอีหลี แข็งแรงทนทาน ครับ เคาน์เตอร์กับสียาวเป็นตัว L แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ เป็นตัว L วิ่งยาวไปแบบนี้ ตอนนี้ก็ช่างนองกำลัง ตัดแผ่นยิปซัมเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ความยาวก็อยู่ที่ 1.13 เมตรครับผม ความยาว1.13 เมตรเซน โอเค โอเค ลองวางเบิ่งดูบาด
ต้อง50บ่
กว้างกว้างเอาหมดนี่ล่ะ โอ้ พอดีเลย สวยงาม
แล้วก็เนาะ
สาธุ แบบนี้ก็ รับน้ำหนักปูนได้สบายครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องครับ โอ้ ตอนนี้ก็ สิ่งล้างจานก็มาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ได้มาแตะไซกันนี่พ่น
มันม่วงครับ
โอ้ ว่ามันไปโกบอนเฮาพุ่นแหม
หาซื้อสังกะสี
โอ้
ในสิริธรรม มันม่วง
สิได้ทำอำเภอบ้านม่วงเนาะ
อากาศ จัง สังกะสีนะมันบางว่ะ
บางพอดี คักบ่
ไอ อันนี้เท่าไหร่ครับสูงเท่าไหร่ครับ
85
85นะโอเค15 85เอานี่มันว่าเป็นแบบ
แมน เบิ่งทางใต้อยู่ครับ <laughs>
อันนี้เขาไม่ได้เทพร้อมกันเลยป่ะ
เทพความกันล่ะ
ยาวไปเล่นป่ะ
แมน คักบ่ครัวอีหล่า คักบ่ <laughs> ล้างจานถึงบ่
มันใส่พริกมันเก็บ
เก็บของ
พ่อคือมีฝุ่น
ฝุ่นเจ้าปูนลูก
เรื่องพอถ้าจะแน่ๆไปตลาด
อยากไป
โอนมาบ่ไปแล้ว
เจ้าปูน
มากิน
ตกลงเอาหม้องนี้เนาะเตาแก๊สเนาะ
เนี่ยคือยาวมันสิต้นรถของสิละ
เนาะ
แจวแจวมันเป็นเครื่องละ เห็นปะ
ลองวางใหม่เบิ่งก่อนนะ
มันบ่ได้ดอกใส่พริก
หรือปะ มันเท่ว่าอะไร
เออ
มันก็เครื่อง
นี่บ่
อันนี้
คือเก่าหั่นล่ะ
เส้นนี้มันปะ
แม่น
อะไรแล้วมะ
ไว้หั่นล่ะเอาแก๊สไว้หั่น
วาง
จริงจริงถ้าหลุมเดียวอยู่นี่ได้เลย
แม่นเนาะ หลุมเดียวเนาะ
หลุมเดียว
อันนี้เป็นสองหลุมเนาะ
ล้างยากเห็นปะหลุมเดียวล้างถ้วยล้างจานมันยาก
แม่น
ถ้าหลุมเดียวต้องหลุมใหญ่ไปแล้ว นี่
กันทางนี้เด้
ล้างให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่า
ไว้ก่อนเดือนละ
กินแล้วก็แขกมาล้างก็แล้วนี่มาล้างถ้วยแล้ว กินแล้วก็ไม่ต้องควบนั่นเลยเนาะหนง กินแล้วก็แขกก็ต้องล้างถ้วยเองล้างถ้วยแล้วจังเมื่อ
มีแขกยืนอยู่นี่นะ
อันนี้ละ
ได้มุมนั่นละ
อันนี้ละ
แก๊สไว้
ไม่ได้จะว่า
อันนี้85เอาถังแก๊สเขาจะเส้นเหรอ ถังแก๊สเขาได้ปะเนี่ย
ได้
ได้ปะ
ได้
เอาแบบลง
ไปตลาด
เฮ้ย เงินหมดละทำละ อยากไปไหม
ขาใหญ่เอ้ย ขาใหญ่เอ้ย
อันดูว่า
อุ้ย
แขกกินเขาแล้วล้างจานก็ค่อยๆเมื่อกะ
โอ้ย
ล้างจานแล้วค่อยกลับ
ขาใหญ่ประจำโคกหนองนาครับ
แล้วก็ต้องเก็บของ
โอ้ย
เฮ็ดคั่วมาให้แขกล้างถ้วยนะลูก
บ่แขกกินดอก เราเดี๋ยวนี้
สิ่งไว้ล้างถ้วย
บ่ ขาใหญ่บ่ ขาใหญ่บ่
คนไล่แม่
เออ
ไม่แล้ว
ขาใหญ่นี่เนาะขาโจนี่ เออ
แขกล้างถ้วยไว้แขก